Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำ เดรสซัมเมอร์ฟรีไซส์กันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะต้าก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอน 100% ค่ะ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ แพทเทิร์นในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบคู่มือการเย็บค่ะ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดออกมาเอาไว้เป็นไกด์สำหรับตัดเย็บได้เลยค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการวัดผ้าออกมาทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ ในส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ให้เพื่อนๆตัดผ้าขนาด 96 เซนคูณ 75 เซนจำนวน 2 ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของสายผูกใต้อกค่ะ สายผูกใต้อกนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่1เมตร15เซนคูณ5เซนค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะตัดออกมาทั้งหมด 2 ชิ้นเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของสายผูกไหล่ค่ะ สายผูกไหล่จะมีขนาดผ้าอยู่ที่ 80 คูณ 5 เซนนะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการทำสายผูกใต้อกกับสายผูกไหล่กันก่อนนะคะ วิธีการเย็บสายผูกของเสื้อนะคะ ให้เพื่อนๆหงายด้านผิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นประกบผ้าเข้าหากันค่ะ แล้วใช้นิ้วหรือว่าใช้เตารีดก็ได้นะคะ รีดย้ำไปบริเวณรอยพับของผ้าค่ะ พอได้ออกมาแบบนี้นะคะ คลี่ผ้าออกค่ะ เราจะพับผ้านะคะ ด้านชายผ้าขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านบนเราก็จะพับลงล่างแบบนี้ค่ะ พอได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะประกบพับเข้าหากันค่ะ ใช้ไม้หนีบผ้าหรือว่าเป็นเข็มหมุดก็ได้นะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บค่ะ ในส่วนของปลายผ้าด้านบนนะคะ เราจะพับขอบผ้าเข้ามาก่อนค่ะ แล้วก็ประกบทับกันแบบนี้นะคะ ด้านบนนี้นะคะ เราจะเย็บทับไปเลยค่ะ แล้วก็เย็บยาวลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ เย็บลักษณะเป็นการเย็บคิ้วรอบชิ้นงานค่ะ เราจะทำแบบนี้ทุกๆสายเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกๆชิ้นเลยนะคะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นส่วนของผูกไหล่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นส่วนของผูกอกค่ะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนของสายผูกต่างๆไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ เราตัดผ้าที่ขนาด 96 คูณ 75 เซนนะคะ ตัดออกมาทั้งหมด 2 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการประกบผ้าด้านถูกเข้าหากันค่ะ จับผ้าให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็จะใช้เข็มหมุดยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มการวัดผ้ากันเลยนะคะ ต้าจะอธิบายแพทเทิร์นก่อนนะคะ แพทเทิร์นที่เพื่อนๆมีนะคะ ในส่วนของด้านกว้าง 75 เซนจะเป็นส่วนของช่องอกนะคะ ต้าจะวัดให้มุมนี้นะคะ เป็นส่วนของช่องอกค่ะ ด้านนี้เลยจะเป็นแนวสันหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังค่ะ ในส่วนของช่องอกนะคะ ในส่วนของช่วงอกนะคะ เราก็จะวัดลงมาที่ขนาด 20 เซนค่ะ หากเพื่อนๆมีหน้าอกที่มากกว่า 38 นิ้วนะคะ ให้วัดลงมาประมาณ 27 เซนค่ะ ในวันนี้ต้าจะใช้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ต้าก็เลยจะวัดออกไปที่ 27 เซนค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนแนวแหวกด้านหลังนะคะ ต้าจะวัดที่ขนาด 48 เซนค่ะ แต่หากเพื่อนๆมีหน้าอกที่ไม่เกิน 38 นิ้วนะคะ ให้วัดที่ขนาด 43 เซนค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาวัดส่วนของ ด้านล่างของชายกระโปรงค่ะ ให้เพื่อนๆวัดจากขอบด้านบนลงมาประมาณ 23 เซนนะคะ วัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้สายวัดค่ะ คาดลงไปเลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆมีไม้บรรทัดยาวก็สามารถใช้ได้นะคะ จากจุดที่เราวัดลงมา 27 เซนนะคะ กับจุดนี้ที่เราเพิ่งวัดไป 23 เซนนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ ปากกามาร์กเอาไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดผ้าส่วนนี้ออกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกได้เลยค่ะ พอได้ผ้าออกมาเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่เราตัดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บให้ติดกันค่ะ เป็นแนวนี้นะคะ เราจะให้ตะเข็บเย็บนะคะ ห่างจากขอบผ้าลงมาประมาณ 1 เซนค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ที่เราวัดความยาวของหลังไว้ที่ 48 เซนนะคะ ให้เพื่อนๆนำด้านล่างนี้นะคะ ไปเย็บให้ติดกันค่ะ ให้ตะเข็บห่างจากขอบผ้าประมาณ 1 เซนเหมือนกันนะคะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการพับให้เป็นรูปทรงเดรสค่ะ เราก็จะคลี่สองส่วนนี้ออกค่ะ คลี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ทรงเดรสออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้านะคะ และนี่ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีความเว้าลึกกว่าด้านหน้าค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการเย็บพับขอบเสื้อค่ะ เราจะเริ่มจากส่วนของด้านหลังนี้นะคะ แบะตะเข็บออกค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพับให้เป็นรอยแบบนี้ค่ะหรือว่านำไปรีดก็ได้นะคะ พอพับแบบนี้ได้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะพับขอบเข้าด้านในค่ะ ทำแค่สุดบริเวณรอยเย็บตรงนี้นะคะ พับให้ขอบเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะกลัดยึดด้วยเข็มหมุดค่ะทีนี้เราก็ทำการพับขอบไปเรื่อยๆเลยค่ะส่วนของมุมผ้าแบบนี้นะคะ วิธีการพับเก็บขอบนะคะ เราก็จะพับเข้ามาสองทบแบบนี้ค่ะ พอด้านหนึ่งได้แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะพับสองทบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้ไม้หนีบหรือว่าเข็มหมุดก็ได้นะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ แล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะกลัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็นำชิ้นงานไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บทั้งขอบบน แล้วก็ส่วนของชายกระโปรงด้วยนะคะ ส่วนชายกระโปรงก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็พับเข้ามานะคะ แล้วก็ม้วนเข้าด้านในแบบนี้ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของคอเสื้อด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังค่ะ ส่วนด้านล่างที่เราเย็บเอาไว้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการติดสายผูกต่างๆเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการกลับด้านผ้าค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการติดสายค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสายผูกตรงอกก่อนนะคะ นำสายผูกอกทั้ง2ชิ้นขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมาประกบกันค่ะ ใช้ด้านไหนก็ได้นะคะ ประกบกันแบบนี้ค่ะ ใช้ไม้หนีบหรือว่าเข็มหมุดนะคะ หนีบเอาไว้ด้วยกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปเย็บค่ะ เราจะเย็บเป็นเส้นเฉียงนะคะ ลงมาจากมุมนี้นะคะ ประมาณ2เซนค่ะ เย็บทับลงมาแบบนี้เลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการเย็บเฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำการแบะตะเข็บออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดผ้าส่วนเกินด้านหลังค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาติดตรงกลางชุดแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าผ้าส่วนเกินนะคะ ยังโผล่ออกมาเราก็ใช้กรรไกรเล็มได้แบบนี้ค่ะ ใช้เข็มหมุดหรือว่าไม้หนีบผ้าแบบนี้นะคะ หนีบลงไปเลยค่ะ พอยึดชิ้นงานเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บให้ติดกันบริเวณด้านข้างค่ะ แล้วก็เย็บทับไปกึ่งกลางตะเข็บด้วยนะคะ ส่วนของสายผูกนะคะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็จะวางสายไว้ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเย็บนะคะ เราจะพับส่วนของมุมผ้านะคะ ลงมาประมาณครึ่งเซนค่ะ แล้วก็วางสายคล้องลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้หนีบผ้าหรือว่าเข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ แล้วก็นำไปเย็บให้ติดกันค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เดรสออกมาแบบนี้แล้วค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเอาไว้ผูกเป็นโบด้านหน้าหรือว่าผูกอ้อมไปถึงด้านหลังรัดใต้อกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะนำไป ผูกคล้องคอด้านบนก็ได้นะคะ ส่วน สายสะพายไหล่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถมัดไขว้กัน แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปคล้องคออีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าจะผูกคล้องคอไปเลยก็ได้นะคะ ลองไปทำตามกันดูค่ะเพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ